ในค่ำคืนที่เงียบสงัด โรงพยาบาลแห่งหนึ่งถูกปกคลุมด้วยความมืดที่มาพร้อมกับบรรยากาศเย็นเยือก พยาบาลสาวชื่อเก๋กำลังเข้าเวรดึก เธอเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่นาน เวรดึกทำให้เธอรู้สึกหวั่นกลัวเพราะความเงียบของโรงพยาบาลนั้น ต่างจากตอนกลางวันที่คึกคักอย่างมาก คืนนั้นเป็นคืนฝนตก ฟ้าแลบเป็นระยะระยะ ทั่วห้องพยาบาลมีเพียงเสียงลมหายใจของผู้ป่วย และเครื่องมือแพทย์ที่ส่งเสียงบ้างเป็นครั้งคราว เก๋ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนจากห้องพักผู้ป่วยคนหนึ่ง เธอเดินไปยังห้องหมายเลข 309 เพื่อดูแลตามหน้าที่ เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป ภาพในห้องนั้นว่างเปล่า เตียงผู้ป่วยที่เคยมีคนไข้หลับอยู่กลับว่างเปล่า เก๋รีบตรวจสอบแฟ้มประวัติพบว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นคนไข้ที่เสียชีวิตไปเมื่อ2 วันก่อน แต่ในแฟ้มยังคงอยู่ในห้องนี้เหมือนเดิม เสียงเตียงคนไข้ดังก้องในความเงียบของห้อง เก๋มองหาต้นเสียง พบหญิงสาวคนหนึ่งในชุดคนไข้ นอนอยู่บนเตียงผมเธอยาวท่าทางของเธอดูไม่ปกติ เก๋รู้สึกหนาวเยือกไปถึงสันหลัง เก๋รีบเดินเข้าไปดูคนไข้ ลืมเรื่องเอกสารในมือสนิท ตอนนี้ใบหน้าของหญิงสาวค่อยๆเปลี่ยนเป็นเหมือนซากศพ เก๋ตกใจมากทำอะไรไม่ถูก ทันใดนั้นไฟในห้องดับพรึบ ทุกอย่างจมอยู่ในความมืด มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่เร่งขึ้นเป็นจังหวะ เก๋พยายามหาทางออกจากห้อง แต่ประตูถูกล็อกจากด้านใน เธอยืนหันหลังให้เตียงไม่กล้าหันกลับไป เสียงหัวเราะดังขึ้นจากทั่วทิศทางของห้อง แล้วสักพักค่อยๆจางหายไปพร้อมกับร่างบนเตียงต่อหน้าต่อตา เก๋ยืนนิ่งอยู่ในความเงียบ เช้าวันต่อมา เก๋เล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนพยาบาลฟัง เพื่อนของเธอเล่าต่อว่า มีคนไข้คนหนึ่งที่ห้องนั้นเสียชีวิต เพราะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล เพื่อกลับบ้านไปดูแลครอบครัวของเธอ และตั้งแต่นั้นมา หลายคนก็เห็นวิญญาณของเธอ ยังคงอยู่ในโรงพยาบาล ไม่เคยไปไหน